เรียนท่านที่เคารพ และมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้เป็นวันครบรอบการทิ้งระเบิดปรมาณู ที่ฮิโรชิมาในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สอง เดิมก็ตั้งใจจะเล่าเรื่องนี้ในวันนี้ แต่ต้องทิ้งไว้ก่อนละ ยังไงก็ตามระเบิดปรมาณูมันก็ลงไปตั้งนานแล้ว รอได้ สิ่งที่รอไม่ได้ก็คือ ในปัจจุบันนี้ กลุ่มคนชั่วช้าสารเลว สมุนไอ้ตี๋ ไอ้พวกแก๊งสามกีบ ที่ต้องการที่จะทำลายประเทศชาติบ้านเมือง สร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย ก่อการจลาจลต่างๆนานา พฤติกรรมชั่วช้าของมันเนี่ยปรากฏอย่างชัดเจนมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อต้องการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงขึ้น เพราะมัน ทราบดีว่าถ้าหากปล่อยเวลาให้เนินเนิ่นนานออกไป ภัยจากโรคระบาดร้ายแรงก็จะซาลงไปเรื่อยๆ ประเทศเราก็จะเข้าสู่ความสงบสุขแล้วความหวังที่มันจะต้องการทำลายประเทศนี้ก็จะห่างไกลออกไปทุกที นั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกมันต้องออกมาก่อการจลาจลวุ่นวายพยายามยั่วยุต่างๆนานา ท่านคงเห็นพฤติกรรมของพวกมันแล้วไม่เป็นการสร้างสิ่งโสโครกสกปรกโสมมตามพื้นที่ต่างๆ การยั่วยุแม้แต่การนำ ยายป้าที่เคย ฉี่ข้างถนนเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ไปยั่วยุเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่เป็นการ ก่อกวนใช้วาจาต่ำช้าเพื่อต้องการให้เกิดความรุนแรงขึ้น ก็เพราะเหตุนี้นั่นเอง ในช่วงเวลา อีกไม่นานนี้มันก็จะก่อการจลาจลวุ่นวายขึ้นไปอีก ดังนั้นผมจึงต้องเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเร่งด่วน และก็ต้องรีบดำเนินการ มาเสนอองค์ความรู้ที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับทุกท่านได้ทราบไว้ ดังที่ได้นำเรียนไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือการสังเกตสิ่งมีพิรุธ เพราะตามหลักการของกลุ่มก่อการร้ายทั้งหลายนั้น มันจำเป็นจะต้องสร้างความรุนแรงให้เกิดความบาดเจ็บการล้มตายลงไปเพื่อนำเป็นเป็นเครื่องกระตุ้น ให้สังคมปั่นป่วนวุ่นวายมากยิ่งขึ้น เราได้พบเห็น เป้าหมายวัตถุประสงค์ต่างๆเหล่านี้แล้วตั้งแต่การจลาจลไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนกระทั่งเกิดคสช.ขึ้นมานั้น ที่ผมนำเรียนไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ การใช้อาวุธระเบิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถจะสร้าง การทำลายขวัญได้ ในวงกว้างและ สามารถจะทำการประกอบได้โดยที่ไม่ยากนัก เนื่องจากมันมีอุปกรณ์แสวงเครื่อง ที่สามารถหาได้ในภูมิประเทศ ดังนั้นผมจึงต้องนำ แนวทางในการ พิจารณาวัตถุต้องสงสัย ซึ่งได้นำเสนอไปแล้ว และวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตัวเมื่อเจอวัตถุต้องสงสัยแล้ว เป็นตอนต่อจากตอนแรก ซึ่งนำเสนอไปก่อนหน้านี้ ประสบการณ์และความรู้ของผมนะครับ ผมไม่ได้เรียนมานะครับ ในเรื่องการเก็บกู้วัตถุระเบิด นั่นเป็นสายทหารช่างหรือเหล่าสัมภวุธ แต่ผมเรียนมาในด้านการ บริหารจัดการภาวะวิกฤตและการเผชิญกับภัยจากวัตถุระเบิด และภัยพิบัติต่างๆ หลักสูตรหลักผมมีโอกาสได้รับทุนจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสวีเดน เข้าไปศึกษาในหลักสูตร International Crisis Management ที่กรุงสตอกโฮล์มเมื่อปีคริสตศักราช สองพัน ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ หลักสูตร International Crisis Management เนี่ยครอบคลุมภัยพิบัติต่างๆ ทั้งภัยจากน้ำมือมนุษย์และภัยจากธรรมชาติ รวมไปถึงการเตรียมสถานที่การพิจารณาการอพยพเคลื่อนย้าย การจัดหาแหล่ง หลบภัย โรงพยาบาลสนาม ซึ่ง เนื้อหาหลักสูตรนั้นนะแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นแรกคือการเตรียมการวางแผนยุทธศาสตร์ในในวงกว้าง ขั้นที่สองคือการเตรียมตัวเตรียมสังคม เตรียมหน่วยงานเตรียมประชาชน ให้พร้อมกับการเผชิญภัยพิบัติในระยะเวลาอันใกล้ เนื้อหาประเด็นที่สามคือการเปิดเมื่อเกิดภัยพิบัตินั้นขึ้นมา เราจะเผชิญกับมันอย่างไร และ หัวข้อสุดท้ายที่เรียนมานะครับ ก็คือการฟื้นฟู การปรับสภาพสังคม จิตใจและตัวบุคคล ให้เข้าสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุด นั่นก็คือเนื้อหาของหลักสูตรนี้ประกอบด้วยขั้น Mitigation Preparedness Recovery และ Response จากนั้น ผมยังมีโอกาสไปศึกษาหลักสูตร การเตรียมการเพื่อเผชิญภัยพิบัติ ของหน่วยงานที่มีชื่อว่า Federal Emergency Management Agency หรือมีชื่อย่อว่า FEMA เป็นหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาครับ ตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมได้ไปเรียนสองหลักสูตร หลักสูตรแรกก็คือ การเตรียมตัวเผชิญภัยพิบัติ หลักสูตรหลักสูตรที่สองคือการ เผชิญกับภัยระเบิดโดยตรง ดังนั้นผมก็เชื่อว่าผมพอจะมีความรู้บ้าง ที่จะมานำเสนอ องค์ความรู้ต่างๆที่สำคัญกับชีวิตของตนเองและทรัพย์สินของท่านผู้ชมทั้งหลาย มาในรายการนี้ เท่านั้นยังไม่พอนั่นเป็นเรื่องของการศึกษาในต่างประเทศ การศึกษาในประเทศเนี่ยที่เกี่ยวข้องโดยตรงเรื่องนี้นะครับ ก็คือการเข้ารับการอบรมหลักสูตรของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในเรื่องเกี่ยวกับการก่อวินาศกรรม สุดท้ายผมมีโอกาสได้เข้าศึกษาในสถาบันข่าวกรองสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ซึ่งก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไม่พอ ผมได้รับคำสั่งจากท่าน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คือท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ ให้ลงไปปฏิบัติการทำการวิจัยในหัวข้อเรื่องหนึ่ง ในพื้นที่ภาคใต้ ในเขต ห้า จังหวัด สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล ในประเด็นหนึ่งนะครับ ก็ทำให้สามารถจะมีโอกาสในการเก็บข้อมูลต่างๆมา แล้วก็เผชิญกับ มีประสบการณ์ในเรื่องการ วางระเบิดของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ ภาพต่างๆที่นำมาเสนอในครั้งนี้นะครับ ผมถ่ายมาเองในขณะที่ปฏิบัติการในพื้นที่นั้น จากประสบการณ์และองค์ความรู้เหล่านี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าสามารถจะช่วยเหลือท่านที่มีความสนใจในเรื่องนี้ได้ และผมเชื่อมั่นจริงๆว่า ไม่มีใครเข้ามาบอกท่านในเรื่องนี้หรอกครับ หน่วยราชการเองเขาก็ไม่มีความคิดที่จะทำอะไรอย่างนี้เลย อย่างที่ทุกท่านทราบแล้วในคลิปก่อนผมก็บอกแล้วว่าผมจัดหลักสูตรในการอบรมในเรื่องการเตรียมการเผชิญภัยพิบัติจากระเบิดโดยตรงในลักษณะของ Dinner Talk ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทางกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ ได้กรุณานำมา วิทยากรอุปกรณ์ต่างๆมาให้ผู้ที่สนใจที่เข้ามา ในคอร์สนี้นะครับ มีจำนวน สี่สิบ ท่านซึ่งผมจำกัดเฉพาะ ขนาดของห้องและต้องการเน้นคุณภาพจริงๆ ก็รับเพียงเท่านี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จอย่างดี จากนั้นก็ห่างเหินไป ตอนนี้มันเข้าถึงภัยพิบัติต่อประเทศชาติของเราเห็นชัดเจนแล้ว ภัยมันเคาะประตูบ้านแล้วแล้ว กลุ่มไอ้ตี๋ กลุ่มไอ้ทักษิณ กลุ่มคนชั่วช้าในอดีตมันยัง ไม่จบสิ้น มันยังพยายามล้างผลาญตลอดเวลา นี่คือเหตุผลที่ผมตั้งจัดรายการนี้เป็นครั้งที่สอง ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ได้มาในพื้นที่ภาคใต้ จากการวางระเบิดของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ ขณะเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด ยังโดนซะ บาดเจ็บสาหัสสามท่าน ตอนนั้นน่ะไม่ตายนะครับ แต่ต่อมาภายหลังผมไม่ทราบแล้วล่ะ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายมาเองนะครับ ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ แต่ผมมีส่วนอยู่ในพื้นที่นั้น แล้วก็เป็นคลิปที่ไม่ได้เผยแพร่ต่อที่สาธารณะ ที่จริงมันยาวกว่านี้เยอะ แต่ภาพต่อๆมามันเป็นภาพที่ไม่เหมาะที่จะมาเผยแพร่ในที่นี้หรอก ก็ขอตัดมาแค่เพราะช่วงสั้นๆ ให้เห็นท่านนะ ให้ท่านได้เห็นชัดเจนว่าภัยระเบิดมันใกล้ตัวขนาดไหน ขนาดผู้เชี่ยวชาญยังหนีไม่พ้นเลยนะครับ แล้วมันไม่ได้มาในรูปของ วัตถุระเบิดอย่างที่เราเห็นในหนังการ์ตูนหรือภาพยนตร์ทั้งหลายอย่างที่เห็นในภาพนี้ มันไม่ได้มี การเอาแท่งๆๆมามัดกันแล้วมี นาฬิกา แล้วก็มัดมีสายไฟให้เห็นชัดว่านี่นะฉันเป็นวัตถุระเบิดนะจ๊ะไม่ใช่ มันจะทำการซ่อนพรางในรูปแบบต่างๆไม่เป็นรูปแบบของกระเป๋าเดินทางกระเป๋าเอกสาร ลังกระดาษกล่องหนังสือถุงขยะ ซุกซ่อนอยู่ในตู้ไปรษณีย์ยัดไปในท่อน้ำข้างถนนหรือว่าอยู่ในเครื่องดับเพลิงอะไรก็ตามที่เป็นภาชนะปิดโดยเฉพาะยิ่งที่มีความแข็งแรงมิดชิดเนี่ยเป็นที่เหมาะในการ บรรจุวัตถุระเบิดทั้งสิ้นเพราะว่ามันยิ่งมิดชิดแข็งแรงเท่าไหร่แรงระเบิดยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น ภาพนี้เป็นภาพของ การวาง มอเตอร์ไซค์บอมในพื้นที่ภาคใต้ ท่านจะเห็น ตุ้มเดียวเหลือแค่นี้นะครับอันนี้เกิดเหตุแล้วไม่นานนักผมก็ไปถึงในพื้นที่ผมก็เลยถ่ายภาพนี้มา จาก ความชุกในการวางระเบิดในยานพาหนะนะครับมันก็เลยทำให้ต้องมีการออก กฎเกณฑ์ในพื้นที่ภาคใต้นั้นว่าการจอดมอเตอร์ไซค์ จะต้องเปิดเบาะหลังขึ้นมาเพราะว่าไอ้ที่เก็บของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันอยู่ใต้เบาะ แล้วข้าศึกหรือผู้ร้ายก็จะต้องก็ใช้จุดนั้นแหละครับเป็นที่วางระเบิด ภาพนี้เป็นพื้นเป็นภาพหน้าศาลากลางจังหวัดยะลาคือที่ยะลาเนี่ยเป็นหน่วยงานสำคัญยิ่งนะในการแก้ไขปัญหาภาคใต้ก็คือเป็นที่ตั้งของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ขณะไปปฏิบัติงานแถวนั้นน่ะผมก็จะใช้ออฟฟิศอยู่แถวนี้แหละครับผมก็เลยถ่ายภาพนี้มาได้ว่า แสดงให้เห็นว่าการจอดรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่นั้นจะต้องเปิดเบาะหลังออกมาทุกคันเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เห็นว่า ข้างใน ช่องเก็บของของมอเตอร์ไซค์นั้นมันมีอะไรอยู่หรือไม่นี่ก็เป็นสิ่งที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเพราะว่า มอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะที่แพร่หลายมากแล้วก็เราก็เห็นอยู่กันจนชินตา นอกจากนั้นยังมีกรณีของคาร์บอม ซึ่งก็เคยใช้ในการวางระเบิดในภาคใต้เช่นกัน ไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ bomb car bomb box bomb หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น bomb bomb นะไปบงไป bomb ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันสามารถจะมาใช้ในพื้นที่จลาจลในเมืองกรุงเทพได้ทั้งนั้น อย่างเช่น การวางระเบิดที่รามคำแหงเนี่ยมันใส่ไว้ในถังขยะ การวางระเบิดที่สุขุมวิทมันก็ใส่กล่องเอาไว้ การวางระเบิดที่ศาลเอราวัณก็อยู่ในกระเป๋าเดินทาง มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่เราก็ไม่เคยมีประสบการณ์เราไม่เคยสำนึกเราไม่มีบทเรียน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมก็อยากจะตำหนินะครับอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะครับว่าทำไมไม่ให้ความรู้แก่ประชาชนเลยนะ ผมที่ทำการอบรมในปีห้าเก้าผมผมอยากจะตบหน้า ส่วนราชการที่มีหน้าที่โดยตรงแต่เขาไม่ทำเนี่ย ผมมีความรู้ผมมี เครือข่ายผมมีผู้สนับสนุนผมก็ทำของผมเองได้ วันนี้จึงอยากจะนำเรื่องนี้มาให้ดูว่ามันอยู่รอบตัวเราขนาดไหน ในภาพนี้ก็จะเป็นภาพระเบิดในถังดับเพลิงที่ท่านเห็นนี่นะครับ ถังดับเพลิง ถังแก๊ส สามารถจะเอามาใช้เป็นวัสดุ ทำระเบิดแสวงเครื่องได้อย่างดีที่สุดนะ นอกจากนั้นแล้วยังมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาหลายอย่าง เช่น จดหมายระเบิด คือมันออกแบบซองจดหมายที่สร้างโดยวัสดุเฉพาะ ถ้าหากคนรับเนี่ยฉีกซองเมื่ออากาศเข้าไปในซองก็จะเกิดปฏิกิริยาให้ระเบิดขึ้นมาได้ เป็นระเบิดขนาดเล็ก นอกจากนั้นก็มีพัสดุภัณฑ์ระเบิด ซึ่งอย่างกรณีที่ผมยกตัวอย่างเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นแล้วในการเตรียมการที่จะสังหารนายกอบต.แห่งหนึ่งนะครับ มันส่งเอกสารเป็นวัสดุห่อวัสดุเข้าไปที่สำนักงานอบต.แห่งนั้น นี่เจ้าหน้าที่เขาเห็นพิรุธเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ เจ้าหน้าที่ก็มาสามคน หัวหน้าชุดเป็นจ่าสิบตำรวจเอก ลูกน้องสองคนเป็นสิบเอก ทั้งสามคนไม่มีความรู้เลย ไม่เคยมีความรู้ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ทำไม่เป็น แต่ก็กลาง ตามภาษาเนี่ยแหละครับ ผมอยากจะเตือนท่านนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ไม่รู้เรื่องหรอกครับ แต่ทหารและตำรวจนี่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความรู้หรอกครับ เรื่องนี้ อย่าไปนึกว่าเป็นทหารแล้วจะรู้เรื่อง อย่าไปนึกว่าเป็นตำรวจจะรู้เรื่องไม่ใช่นะครับ ทหารก็ต้องเฉพาะเหล่าสัมภวุธหรือเหล่าช่างเท่านั้น และต้องเรียนมาเฉพาะด้วยด้วย ส่วนตำรวจก็มีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดขึ้นอยู่กับกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เขาเป็นหน่วยที่มีความเชี่ยวชาญ แต่มีจำนวนเจ้าหน้าที่น้อยมาก ตำรวจทั่วไปเห็นแต่งเครื่องบกเครื่องแบบเนี่ยท่านอย่าไปนึกไม่รู้ไม่รู้เรื่องหรอกครับ กรณีอย่างนี้ไงครับ จึงเป็นที่มาของการตายของเจ้าหน้าที่ตำรวจสามคนที่อบต.แห่งนั้น ที่ผมเล่าไปในคลิปก่อนแล้วว่า เมื่อเขาเข้าไปในถึงพื้นที่แล้วเขาทำการผิดหมดเลย หลักเกณฑ์ที่ควรจะทำเขาทำไม่เป็นเลย เพราะเขาไม่มีความรู้ เขาก็ให้เจ้าหน้าที่ออกจากห้องนั้นนะครับ แล้วก็ ตัวเขาสามคนเนี่ยนะที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะก็เข้าไป ตอนนี้ก็มีการถ่าย คลิปไว้ในโทรศัพท์ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของอบต.ที่เขาออกมานอกห้องเนี่ยเขายังบันทึกภาพอยู่ เพราะว่าประตูเป็นประตูกระจกใสใช่ไหม ก็เห็นชัดเจนว่าหัวหน้าชุดเป็นจ่าสิบเอกนั้นน่ะ ไปมุงดูวัตถุนี้ที่วางอยู่บนโต๊ะในสำนักงาน มุงดูไม่พอนะดูกันทั้งสามคนเลย ไม่รู้มันจะดูทำไม ปรากฏอีตาจ่าสิบเอก เอามือไปขยับกล่อง เท่านั้นแหละครับ ตึมเดียว ตายทันทีหนึ่งศพ อีกสองคนนะ ไปตายโรงพยาบาล ขนาดเป็นเจ้าหน้าที่ยังไม่มีความรู้เลยอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงต้องใช้โอกาสนี้แหละครับ มานำเรียนต่อจากคลิปคราวก่อนนี้คราวก่อนนี้เราบอกแล้วใช่ไหมครับว่าการสังเกตวัตถุต้องสงสัยเนี่ยมีหลักสี่ประการ หนึ่งไม่เคยพบเห็น สองไม่เป็นของใครสามไม่ใช่ที่อยู่สี่ดูไม่เรียบร้อย ไม่เคยพบเห็นก็คือว่าเราผ่านไปผ่านมาพื้นที่นี้อยู่เป็นประจำไม่เคยมีกล่องนี้ไม่เคยมีหีบนี้ไม่เคยมีถังใบนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งมีพิรุธประการแรกแล้วนะ ประการที่สองไม่เป็นของใคร สมมุติว่าเราอยู่ในห้องอาหารของหน่วยงานของเราเนี่ยเราเห็นกระเป๋าเดินทางวางอยู่อย่างผิดสังเกตก็สอบถามคนใกล้เคียงหรือแม่ค้าแถวนั้นให้กระเป๋านี่ใครมาวางนะเห็นไหมมาเมื่อไหร่ยังไง ไม่เป็นของใครคือคนคนก็บอกไม่รู้เหมือนกันมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เปิดร้านก็เห็นแล้วอันนี้เป็นการที่สองเลยนะเป็นสิ่งบอกเหตุของความพิรุธ สามไม่ใช่ที่อยู่ ในห้องอาหารมีกระเป๋าเดินทางมาวางไว้ได้ยังไงมีลังกระดาษขนาดใหญ่มาวางไว้ได้ยังไงมันไม่ใช่ที่ของมันนี่นา ข้อสามครบถ้วนแล้วข้อสี่ดูไม่เรียบร้อย คืออุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่องเนี่ยบางทีมันทำอย่างลวกๆอาจจะมีร่องรอยมีน้ำมันมีสายไฟมีการมัดอย่างไม่เรียบร้อยต่างๆนานาเนี่ยโผล่ออกมา ให้ครบสี่ประการนี่คือวัตถุต้องสงสัยทันที ไม่เคยพบเห็นไม่เป็นของใครไม่ใช่ที่อยู่ดูไม่เรียบร้อย ท่านดูภาพนี้สิครับ ภาพนี้ฝรั่งเขาทำมานะเขา นำมารวมจุดสังเกตของวัตถุต้องสงสัย อย่างเช่นมันอาจจะมีคราบน้ำมัน คราบเปื้อนอยู่ในห่อใช่ไหมอันนี้เป็นประการแรกมันไม่เรียบร้อย มันอาจจะมีรูหรือมีสายไฟโผล่ออกมาให้เห็น อันนี้ก็เป็นประการที่สองไม่เรียบร้อย นอกจากนั้นการส่งวัตถุระเบิดวัสดุระเบิดทางไปรษณีย์เนี่ยนะ หรือว่าเอาไปวางไว้เนี่ย ข้อสังเกตคือไม่มีชื่อที่ผู้ส่ง มีแต่ชื่อผู้รับ คือมันจะจะฆ่าใครนะ มันก็จากชื่อเช่นในสำนักงานอบตที่ผมนำเรียนกรณีตัวอย่างจริงเนี่ยนะครับ มันจะฆ่านายกอบตมันก็เขียนชื่อไว้ที่ห่อ แต่ไม่มีชื่อผู้ส่งเอาไปก็ไปฝากไว้แต่เจ้าหน้าที่ก็เห็นผิดสังเกตเสียก่อนอันนี้เป็นจุดสังเกตว่าถ้าหาก ส่งวัสดุให้ใครอย่างบริสุทธิ์ใจมันต้องมีชื่อผู้ส่งว่ามันมาจากไหนอย่างไรบ้าง และการห่อการมัด มันมีลักษณะที่มันเรียบร้อยขนาดไหนใช้วัสดุอะไร นี่คือหลักเกณฑ์ชัดเจนเลยนะครับ ไม่เคยพบเห็นไม่เป็นของใครไม่ใช่ที่อยู่ดูไม่เรียบร้อยตอนนี้ พอเราเจอแล้ว เอ๊ะมันมีถังดับเพลิงมาวางอยู่โคนเสาไฟฟ้า ถังดับเพลิงราคามันก็เป็นร้อยเป็นพันใช่ไหมล่ะเมื่อใครจะมาตั้งทิ้งไว้ตรงนี้มันผิดสังเกตแล้ว พอท่านเห็นพิรุธปุ๊บอันดับแรกเลยนะครับอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมจากคลิปก่อนนี้ที่ผมจะนำเรียนว่าเจอแล้วจะทำอย่างไร ประการแรกห้าม ห้ามแตะต้องเด็ดขาด ห้ามขยับห้ามเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้นพอเราสังเกตมันแล้วว่าเอ้ไอ้นี่มันผิดสังเกตแล้วเนี่ย ประการที่สองเมื่อเราไม่แตะต้องมันแล้ว ถามคนรอบข้างไอ้คุณเห็นไหมไอ้หีบนี่มันวางยังไงยังไง ประการที่สองคือถามอีกที ไม่แตะต้องถามแล้ว ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย ข้อสองแล้วเราทำถูกต้องแล้วข้อที่สาม จดจำ อ่ะไม่มีใครรู้ เราไม่แตะต้องก็จริงแต่เราต้องมองดูด้วยสายตาและจดจำ มันขนาดเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่วัสดุหุ้มทำด้วยวัสดุอะไรจะเป็นกระดาษจะเป็นพลาสติกจะเป็นถุงขยะจะเป็นอะไรมัดอย่างไรด้วยเชือกด้วยสติกเกอร์ด้วยสกอตเทปหรือว่าการมัดไว้เฉยๆอย่างหลวมๆด้วยเชือกกล้วย กว้างยาวเท่าไหร่สีอะไร มีอะไรเป็นสิ่ง แปลกปลอมเช่นว่ามี มี รอยน้ำมีน้ำมันมีคราบอะไรอยู่แถวนั้นหรือไม่สรุปว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับวัตถุนั้นและสิ่งแวดล้อม ท่านต้องจำไว้ให้หมดมันตั้งอยู่ตรงจุดไหน จุดนั้นใกล้กับอะไรบ้าง เพื่ออะไรครับ เพื่อข้อต่อไปคือแจ้งเหตุ หนึ่งห้าม สองถามสามจดจำ สี่แจ้งเหตุ ก็ทุกจังหวัดก็กดเบอร์เดียวใช่ไหมหนึ่งเก้าหนึ่งได้ ตอนนี้เราแจ้งเหตุแล้วเมื่อจากเราจดจำหรือไม่ก็ตามเราก็อาจจะจดไปเลยก็ได้เพราะเราอยู่ห่างเราก็มองดูด้วยสายตาจดไว้ แล้วก็แจ้งเหตุ เพราะแก้ไขผมข้ามไปหน่อยคือเราจดจำแล้วใช่ไหมก่อนแจ้งเหตุเนี่ย ท่านต้องถอยออกมาก่อนนะครับ ถอยออกมาจากวัสดุนั้นอย่างต่ำสุดห้าสิบเมตรครับ หลักการของมันก็คือว่า วัตถุระเบิดขนาดเล็กที่สุด อย่างเช่นระเบิดขว้างหรือชาวบ้านเรียกว่าระเบิดมือ ไม่เป็น อาร์ พี ดี ห้า หรือว่า เอ็ม เค ทู หรือ ระเบิดมะนาวที่ทหารเขาใช้กันเนี่ยนะครับ เล็กที่สุดก็ขนาดกำปั้นมือของผมเนี่ยนะครับ อำนาจการทำลายมันประมาณสิบเมตรรอบตัวแต่ท่านจะต้องออกห่างจากมันเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตร เป็นระยะที่ท่านปลอดภัยแน่นอนเลย ก่อนท่านต้องออกห่างมันก่อนก่อนจะแจ้งเหตุเมื่อกี้ผมขอประทานโทษผมข้ามไปเพราะเหตุใด เพราะการแจ้งเหตุส่วนใหญ่เราจะมีโทรศัพท์ cell phone หรือเครื่องโทรศัพท์ติดตัวใช่ไหมครับ ถ้าเราไปยืนอยู่ใกล้ๆวัสดุนั้นเนี่ย เราก็มองไปด้วยแล้วก็กดโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ย สัญญาณโทรศัพท์อาจจะไปกระตุ้น ชนวนของมันให้มันทำงาน แล้วเราก็บาดเจ็บล้มตายได้ ดังนั้น เราต้องปลอดภัยก่อน หนึ่งห้ามสองถามสามจดจำสี่ถอนตัวออกมาก่อน แล้วก็แจ้งเหตุ แจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็บอกเขาว่าเนี่ยมีเจอไอ้นี่วางไว้ตรงนั้นตรงนี้สีอย่างนั้นขนาดนั้นกว้างยาวเท่าไหร่ทำด้วยวัสดุอะไรทุกอย่างที่จำรายละเอียดได้ทั้งหมดเนี่ยแจ้งเข้าไปก่อน ประการต่อมานะสำคัญที่สุด ก็คือ กั้นเขต พอเราเห็นแล้ว เราทำการสี่ขั้นตอนแล้วเนี่ยต้องกั้นเขตถ้ามีเชือกก็กั้นเชือกไม่ให้คน อื่นเนี่ยเข้าไปในปริมณฑลรอบวัตถุต้องสงสัยนั้น แน่ละครับเขาอาจจะถามเฮ้ยอยู่มาวุ่นวายอะไรมากั้นอะไรแถวนี้เราก็ชี้แจงเข้าไปเลยครับว่าเฮ้ยผมเห็นตรงนี้มันน่าสงสัยนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยท่านอย่าเข้าไปเลยแล้วผมกลัวคนอื่นเขาจะเข้าไปก็เลยต้องกั้นขอโทษด้วยก็ว่าไปนะครับ ถ้ามันดื้อนักมันก็ มันไม่ฟังก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะแต่เราต้องกั้นเขตไว้ก่อน เพื่อให้คนอื่นเขาปลอดภัยด้วยเพราะเรามีความรู้อ่ะเขาไม่มีอ่ะเราก็ต้องช่วยเผยแผ่กับเขา ต่อมาเมื่อเรากั้นเขตแล้วเราเห็นใครอยู่ใกล้แล้วก็เนรเทศผู้คน ขออนุญาตครับท่านครับเดี๋ยวช่วยกรุณาตรงนี้ผมเห็นว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้ว ขอความกรุณาได้ออกไปหน่อยได้ไหมครับจะได้ปลอดภัยด้วยกันทุกฝ่าย คนที่เขามีเหตุผลเนี่ยเขาก็ต้องฟังแต่ถ้าเขาดื้อนักนะไอ้ประเภท ยโสโอหังนี่หยิ่งทะนงบ้าบอโง่ๆอย่างนี้เขาเยอะแยะไปก็ช่างมันเถอะครับเราก็ทำดีที่สุดแล้ว นี่ก็คือการปฏิบัติที่ครบถ้วนทุกประการ ห้าม ถาม จดจำ แจ้งเหตุ กั้นเขต ในประเทศผู้คน และเสร็จแล้วเราก็อยู่นอกเขตปลอดภัย ผมเรียนแล้ว วัตถุต้องสงสัยขนาดเล็กที่สุดขนาดกำปั้นมือเช่นระเบิดขว้างเนี่ยอย่างน้อยห้าสิบเมตร ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเช่นถังแก๊สปิกนิกหรือถังแก๊สในบ้านเนี่ย สองร้อยเมตร สองร้อยเมตร ใกล้กว่านั้นเสี่ยงท่านต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับท่านต้องมองโลกในแง่ร้าย ว่าในกรณีที่ร้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านจะต้องทำยังไงท่านต้องอยู่ในระยะใดท่านจึงจะปลอดภัย ถ้ามัน ไม่ใช่วัตถุระเบิดหรืออะไรก็แล้วไปไม่เห็นเดือดร้อน แต่ถ้าท่านชะล่าใจ มองโลกในแง่ดีอย่างที่ใครมันชอบพูดฟังดูเท่ดี นะผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะจิตใจดีเออดีเองเข้าใกล้ไปเถอะตูมเดียวเองก็เละเผลอๆแขนขาดขาขาดก็แล้วแต่วิบากแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ นี่ก็คือองค์ความรู้ที่ผมอยากจะนำมาถ่ายทอดส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินผมจะนำไปใส่ในหลักสูตรการเตรียมการเผชิญภัยพิบัติซึ่งอยู่ในขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการร่างหลักสูตรอยู่เพราะว่าร่างไปก็เจอเนื้อหาต่างๆที่อยากจะนำมาใส่ไว้ จึงใช้เวลาหน่อยแต่เชื่อว่าไม่เกินอาทิตย์นี้ก็จะต้องแก้ไขภายในอาทิตย์หน้าก็คงจะต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านใดที่ต้องการองค์ความรู้ ที่ผมได้ออกแบบนี้มานะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครก็มาบอกท่านหรอกครับ ก็ติดต่อมาได้หรือติดตามข่าวสารในช่อง YouTube นี้ก็ได้นะครับ และเมื่อมีข้อมูลเรียบร้อยแล้วเตรียมการจะเปิดการอบรมแล้วเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนต่อไปครับ เจตนาก็คือเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ซึ่งหาได้ไม่ง่ายนัก ในสังคมไทยเนี่ย ซึ่งมันเป็นประโยชน์และสำคัญ เราจะเจอกับภาวะวิกฤตเจอกับเหตุการณ์ฉุกเฉินภัยพิบัติเนี่ย ต่อไปยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ ไอ้ตี๋สารเลวเนี่ยถึงตอนนี้มันจะทำลายบ้านเมืองเราไม่ได้เนี่ยแต่ความชั่วของมันเนี่ยฝังอยู่ในจิต มันจะทำตลอด ท่านดูไอ้ทักษิณนี่ครับ ถูกถีบหนีออกไปจากประเทศแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มันยังบ้าไม่เลิกเลยท่านเห็นไหมความแค้นของมันที่ต้องการทำลายประเทศนี้หนักหนาขนาดไหน อันนั้นอย่าชะล่าใจเด็ดขาด เมื่อเรา สามารถจะมีความรู้ทำให้ตัวเราปลอดภัยครอบครัวเราก็จะปลอดภัย ชุมชนของเราก็ปลอดภัยสังคมของเราก็ปลอดภัยแล้วประเทศชาติของเราก็จะปลอดภัยจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ตัวเราและครอบครัวของเราก่อนครับ นี่คือจุดมุ่งหมายที่ทำรายการ YouTube ในช่องนี้ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาคขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจหากมีคำแนะนำประการใดหรือต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมก็กรุณาแจ้งมาได้ทางช่องทางนี้นะครับ สวัสดีครับ